2 3สวัสดีคร
สวัสดีครั
บัสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับกับอีสานภาพมวลบวชครับผมคือเก่าพี่น้องมาอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับช่วงนี้ยุคโควิดต้องมาอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่า
บ
มื้อนี้จะพาพี่น้องมาซอยจุครับ โอ้ได้เนื้อมางามครับ
โอ้เนี่ยคืองามแท้เป็นตาแซ่บแท้
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับเนอะขอบคุณร้านอีคิวซังนะครับเนาะผู้สนับสนุนเนื้อของเฮาแล้วก็ผักแล้วก็แก้วสุกสิ่งทุกอย่างครับผม อ่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมา จุครับผมมึงเนื้อรสโอ้ยสดคัก
โอ้ยตับก็ได้
เออป๋าสดขนาดเลยนี่
ตับก็โอ้ยพุ่นน่ะ
ตับครับพี่น้องอันนี้อันผ่าขี้ริ้ว เกินยังกว่าผ่าขี้ริ้วเลยเนาะ
ตายขี้เดียวละ
อุ้ยคักอีดีพี่น้อง เพีย อันนี้แก้ว
เดี๋ยวขมตายว่าเอาเรื่อง
ก็ขอบคุณไอ้ลุงนะครับเด้อร้านอีคิวซังนะครับน้องปะขอ
ขมตายว่าเอาเรื่อง
ขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับที่อุดหนุนสนับสนุนเข้ามา ก็คือว่ามื้อนี้ก็บ่มีหยัง วันหยุด
วันหยุด
ก็เลยพากันมา หา
ไอ
เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับเพราะว่าห่างหายกันไปโดนกับบ่โดนบ่ใดขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับเนาะ อ่ะบ่เว้าหลายใหญ่ห่างพี่น้อง
อยู่น้ำทงน้ำทา
อยู่ทุ่งอยู่ท้ายเก่าล่ะป๋าเอ้า
<laughs> เอา
ก่อนอื่นก็มันต้องมี แนว ที่ว่าเฮ็ดให้แก้ข้าวได้จักหน่อย
ปัดโถ
อันนี้ก็น้ำส้มนะครับเด้อ น้ำส้มน้ำส้มน้ำส้ม ครับอ่ะ ใส่ก่อน
เอ้ย
นี่พี่น้อง บ่ต้องบังหยังกินน้ำส้มซื่อๆ
น้องคาราวะคือคนกินเนี่ยแม่
โอ้คาราวาบ่ได้เลยโอ้ยเฮ็ดคือห้องเต้ฮักใช่ป่ะ
แม่นว่าล่ะ
เดี๋ยวซอยเด้อพี่น้องเนื้อสดๆ
เอ้ยเนี่ยมึงดูนั่น
เอ้ยแดงครับ
เฮ้ย นี่
4x4ไปเลยเนาะ4x4
ขาดเยอะ
มาเด้อพี่น้องเด้อ4x4นี่ตับพี่น้อง ตับกันเทีย เอาปะทุกคน ช่วยพี่น้องเพิ่น กินน้ำเนี่ย มาเด้อพี่น้องอีสานเหนือใต้
นะครับนี่เด้อเบิ่งเด้อนี่โอ้คุณน่ะ
ญาติพี่น้องทั้งเมียบ่ต้องเอิ้นพี่น้องเอ้ย
เอาแบบรุ่นนั่นเลยรุ่น4x4เลยรุ่นใหญ่
4x4 เจ้ามื้อนี้บรรยากาศฝนตกบ่ อยู่ทางบ้านฝนตกไปเนาะทาง
คึม คึมเอาแนงหน่อย
กินฮอดคือเก่าแล้วครับ
เอาครับ
อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่า เนื้อมันดิ่นเด้อ
ยอดประกอบพี่น้อง ยอดประกอบเสีย เด้งดีครับ
ตับพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ
คักคัก
ฝากไปถึงผู้อยู่กรุงเทพกรุงไทยเด้อกินฮอดบ้านกับเมียบ้านเด้อจะเข้า ช่วงนี้ครับ
เขามียาแล้วล่ะคือมื้อเนี่ย
เขามียาฉีดแล้ว
มียาฉีดแล้ว
หายห่วงแล้ว
กล้าฉีดบ่เท่านั้นล่ะ
เฮาก็สนับสนุนคือเก่านั่นละ
ฉีดรถครับ ไปใส่มาใส่สิ่งไฟบ่ได้กักตัว
ยังสำบายบ่แม่นดอก
บ่ได้กักตัว
แต่ทางนี้ก็บ่ฉีดดอก
ผมอยู่น้ำดงน้ำทาเนาะหรือว่าฉีด
อยู่ทงอยู่ทาคือเอา อันนี้น้ำส้มนะครับเด้อน้ำส้มน้ำส้ม
อยู่ทงอยู่ทาบ่ขีดดอก
โอ้ แซ่บอีหลี
คักคัก
นี่ผักพี่น้อง มีสุยาง นี่โอ้ยคักอีหลี นี่นี่ นี่โอ้ย4 คูณ 4เกิน จั่วลงไปนี่ แจ่วพี่น้องไปเห็นปะ นี่ นี่นี่นี่
ผมไอว่าเอาเรื่อง
โอ้ยขมคักขมจนตาเข
เอา คักคักคัก4 คูณ 4นี่ครับ4 คูณ 4โอ้ย
เกินว่ายัง
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลัก
ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับเด้อร้านอีคิวสั่งนะครับเด้อให้เนื้อมา1 กิโล กับผักอีก ต้องขอบคุณ FC ทั้งหลายนะครับเด้อที่เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเนาะ โอ้
คักคักคัก
จิ้มเจียวพี่น้องนี่อู้
เข้ากันนะ
เข้ากันขนาดบรรยากาศก็ดีเด้อพี่น้องมื้อนี้มื้อวานฝนตก แต่มื้อนี้บ้านตกเนาะ
เมฆบ้านหลายมื้อนี้
เมฆบ้านหลาย
มื้อแลงพุ่นละ
แต่ว่าบรรยากาศเดี๋ยวนี้ก็เย็นลมพัดมาเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง
ทั้งเสียงนก
เสียงนกกระแตแวดบ้านเฮานะครับ
กลางทงอีหลี
กลางทงขนาดเลยมื้อนี้เจียว นี่พี่น้องโอ้ยคักขี้
คักคักคัก เอานี่ค่ะนะพี่เอานี่เบิ่งดูนี่
พี่น้องเพิ่นนะ
กินน้ำกันครับกินน้ำกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพจอีสานพามวลพวดแล้วก็ช่อง YouTube ตี๋ใหญ่ฟิชชิ่งแชนแนล คักขนาดวะ
เที่ยว
ไป
ขนาดได้เนาะ
ขมดีขนาด ผู้สนับสนุนก็ขอบคุณหลายๆ
คักคักคัก เอาเหนียงหน่อยดู หั่นผักดู คัก รอบแรกครับรอบแรกผักว่าท่านหลายมันไหนเดี๋ยวรอบหน้า
รอบหน้า นี่แจ้ นี่พี่น้อง เราจะหั่นกันให้ดูสดๆเลยนี่ โอ้ยเนื้อแม่จะสดแท้ พี่น้องเอ้ยเพื่อ
คักคักคัก
จะไป นี่โอ้ย ขาเขียงนี่4x4 ไปเลย
คักคัก
โอ้คักอีดีเด้อ
โอ้
ฝนบ่ตกพี่น้องฝนตกมานี่พากันไปหาไต่อึ่งเด้ป่านนี้ เพราะว่ารอฝนตกอีก 2-3 มื้อ
ยินข่าวว่าเห็ดออกว่าแม่นติ
เห็ดออกเดี๋ยวอีกจักหน่อยพาไปพี่น้องไปเก็บเห็ด ว่ามันบอกคักปานไหน
ให้เขาเอามาเบิ่งก่อน
ให้เขาเอามาลงตลาดก่อน ถ้าลงตลาดแล้วนี่เราจะพาไปเก็บแน่น
มีหมายรับยุ่นบ่
มีหมายรับอยู่มีหมายรับอยู่
น้ำดอยครับนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
คักคัก
มาเด้อ คุณ
โอ้
คักคักคัก
น้ำโคกจังหน่อย นี่ 4x4 พี่น้อง เกียว โอ้ยคัก
ต้องเฮ็ดตอนน้อยหรอก มันบ่เต็มคำ ตอนน้อยก็ได้
ครับ ครับ
คารวะอีกหนึ่งจอกครับ
ไม่เห็นคนกินเหรอ อะไรว่าห้างเต้ป่ะ
ห้างเต้เนี่ยเฮ้ย
มาหาร โอ้ โอ้
คักแต่ว่า
ช่วงนี้โควิดกะพากันป้องกันเนี่ยนะครับเด้อแต่ว่าอันนี้ไทยกับ ห่างกันอยู่น้อยถ่ายทำดี
มีอยู่ครับ
กินเนาะกินเขาเนาะ
ตอนกินนี่บ่มีเด้
กินบ่มีแต่ว่าเลิกกินแล้วกับพากันใส่แมสใส่หยังคือเก่า
ใส่แมสใส่หยังคือเก่า
เพราะว่าพกมาคือเก่า
พกมาคือเก่า
พกให้พี่น้องเด้อ
นะครับพกมาคือเก่าเด้อแต่ว่า
พกมาคือเก่า
ตอนกินเขาไอ้ กินผ่านแมสบ่ได้เนาะ
กินผ่านแมสบ่ได้เนาะ
ต้องถอดออกครับ
ผู้ใดกินผ่านแมสได้ก็เก่งเด้อเว้ย นี่พี่น้องตับ
เฮ้ย
นี่โอ้ย
น้ำเนี่ยน้ำเนี่ย
ยอดยังอ่ะป๋า
ประกอบ
ยอดประกอบ งา ลาบเส้น แซ่บ นี่บักเขีย เข้ากันเหรอ มันจะกาก็ได้ ยังก็ได้
กลางทง
มาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากผู้ถึงอยู่กรุงเทพกรุงไทยเด้อคิดฮอดบ้านนะเลยครับ ฝากติดตามชมนะครับเด้อ พาพี่น้องซอย เนื้อ
โอ้ยเบิ่งดูนั่นคุณ
สดๆโอ้ มันคักอีดี
บรรยากาศก็ อยู่ทงอยู่ทาแล้วนี่ทั้งหมดนี่ ครับ
ตับ โอ้ เอาอีดี เอา
เข้ากัน
เข้ากันเนี่ยกับบรรยากาศ
บรรยากาศมันได้
ตรงหน้าเนาะ มื้อนี้วันหยุดเนาะก็เลยพาพี่พาน้องมา
ไป
ซอยจุนั่นจักหน่อย เพราะว่าโดน อาทิตย์หน้าก็ สิพาไปเฮ็ดหยังก็ติดตามชมเนาะแม่นบ่หาเจียดีมีแนวอยากกินแซ่บๆพาพี่น้องไปเบิ่ง
อยู่น้ำไห้น้ำ
อยู่ให้อยู่หน้าเก่าล่ะ
นาคือเก่าล่ะ ไม่กินก็ได้
โดด
ครับ
กระเทียมนี่ไปกินหลายเด้อ แข็ง <laughs>
<laughs>
กินมึงสามจีบมึงหูเรื่องเลยพี่น้อง ก็จะว่าตัวแท้
เออเออ
เบาจริงไงครับ เบาไก่ตัวแท้จะว่า ลองเบิ้งบ่เชื่อลองเบิ้ง ของแท้กระเทียมเนี่ย
โอ้ เอาอีกก่อน ต่อเนื่องนะครับต่อเนื่องเด้ออย่าว่ากันเด้อเพราะว่า
ต่อเนื่องเด้อต่อเนื่องเด้อ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง แซ่บ
ต่อเนื่องเอา
แก่ข้าว นี่
อย่าลืมเด้อว่าติ คักเต้น
ผ้าขี้ริ้ว เสร็จเตียงจะบาดดู
ผู้สนับสนุนหลัก
ขอบคุณหลายๆด้วยครับเด้อ FC ทุกท่าน ถ้าบ่มี FC กับบ่มีผมในมือนี้เนาะ ต้องขอบคุณหลายๆ
คารวะก่อนเด้อ
คารวะคารวะคารวะ
ของเต้คารวะของเต้
คารวะของเต้จังหน่อย โอ้ เผ็ดออกดังอีดีพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วพี่น้องเบิ่งเนี่ย เอาก่อน นี่ โอ้ย
จังจัง
โอ้ โอ้
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย มาเด้อครับเด้อ โอ้ย เผ็ดกับพองแซ่บกับพอง นี่ตับพี่น้องนี่ตับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับเด้อ ที่ให้การรับติดตามรับชมนะครับพี่น้อง เพราะว่า ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิป โควิดมาก็เลยบ่ค่อยได้เฮ็ด
ยากนำโควิดแหละ
ยากนำโควิด ไปไสมาไสก็ยาก ซอยกันระวัง
ห่างกันเป็นเมตรแล้ว
ห่างกันเป็นเมตร ต้องซอยกันนะครับเนาะเพราะว่าโรคนี้มันเป็นตาย้านนี่ดิ นี่ย่านกับซ้ำ4 คูณ 4นี่ นี่ นี่พี่น้อง โอ้
ตรงนี้ลิมันมีหม่องอื่นมาเกี่ยวเลย
มันมีหม่องไหน
สบายเลย
ใส่มือกับสาน้ำ
นะครับเนี่ย
มันเผ็ดทั้งหอน เข้ากันเลยจังหวะ
ไปเลยเฮ้ยมันแซ่บนะคือว่ามันแซ่บ
มันแม่นว่าบักสองไอ้นี่คือฮือคักฮือเนี่ยมันแซ่บพี่พี่น้องมันแซ่บ
มันแซ่บครับ
ก็เข้าใจบ่ว่ามันแซ่บแหม
น้ำ
เขาเจ้าบ่มันอยู่จังซี่เจ้าบ่ฮู้ดอก
น้ำ
ว่ามันแซ่บขนาดไหน
เด็ดอีหลีเลย สูตรเด็ดเลยน้ำจิ้ม
นี่
ล้ำพอดีเลย
นี่ ป๋าจับไปจังเลย
เอาโอ้หั่น
บ่จะหั่นเทิงฟ้าให้พี่น้องเบิ่งนะ นี่ นี่เอา
เบิ่งดูนี่เฮ้ย
ขออภัยหลายๆ
4 คูณ 4เลย
นี่4 คูณ 4นี่ ของแท้ เนื้อก็สดคักสดเนี่ย นี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินก้อยนำกัน ซอยจุ น้ำโค้กกัน ยังผู้ใดมาไถนาแถวนี้ เขามาปั่นนาเด้พี่น้อง หน้านี่หน้าเฮ็ดนาเนาะ ผู้ใดลงนาแล้วไปพี่น้องเอ้ย ทางพุ่นลงนาแล้วบ่ ปั่นข้าวปั่นนาแล้วบ่ทางนั้น เอ้ย โอ้ ได้การอีหลีเนาะ เหมาะขนาดเด้อพี่น้อง มื้อนี้ สถานที่ก็บ่อยู่ไส อยู่จังหวัดลำพูน บ่แม่นคนเจ้าถิ่นนะครับ แต่ว่ามาเฮ็ดงานเฮ็ดการในนี่ ก็เรียกว่าพาพี่พาน้องมากินมาอยากนำกัน โอ้ พุ้นนะ เดี๋ยวพี่น้อง แดงจึ่งขึ่ง นี่ บักเขือ จั๊วะลงไปนี่ นี่ก็แดงแท้
คัก คักบ่บัดนี้ว่าติ
บ้าบ กินจะได้แซ่บ
ได้ก็แซ่บ
อาหารสิงโตพี่น้อง บ่เคยเห็นสิงโตเป็นพยาธิตายอีกเทื่อดอก ย้อนกินซี้นดิบ แม่นบ่ป๋า แม่นอีหลีเด้อพี่น้อง เคยเห็นสิงโตเป็นพยาธิตายอีกเทื่อ
เบิ่งอันวันอันนี้อยู่เรื่อยอยู่ สารคดี
สารคดีกินแต่เนี่ย โอ้ย กินบ่เห็นว่าเป็นพยาธิจักเทื่อ กินซี้นดิบ โอ้ย เชื่อผมโลด กินอย่างนั้นบำรุงมีแฮง มาเด้อพี่น้องเด้อ เข้ากันห้องเลย
เข้ากันคักว่ะ เยี่ยมเลย ฟังเสียงนกเสียงนั่นฮ้องโลดเพิ่นบรรยากาศ
นกกระจิบอะ นกกระจอก เขาเจ้าก็ลงไฮ่ลงนานะครับเด้อ แถวนี้เขาปั่นเอา เขาก็มานั่งกินให้พี่น้องเบิ่งเสีย คิดฮอดบ้านก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ผู้ใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ
คักขนาด พุ่นน่ะเบ้ย
ยำ ยำ
คักคัก โอ้ ลมเริ่มมาแล้วเว้ย เย็นแล้วมันเนี่ย
ลมมาแล้วพี่น้อง ลมมาแล้ว
เย็น อากาศกลางทุ่งเอ้ย
โอ้ คักแท้วะ เผ็ดก็เผ็ด
แล้ว แล้วมึงแล้ว บักพริกเพิ่น
เผ็ดแจ่วพี่น้องเอ้ย ปากปิ้นหมดแล้ว โอ้ คักอีก นี่ ผัก อาจำ
เผ็ดแจ่วแล้วอะเดีย ลองเลยเดีย คลิปสิมีออกมาเรื่อยๆ
ออกมาเรื่อยๆ ให้พี่น้องติดตาม ผู้ใดมักคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปคำใหญ่ๆ กันแล้วกัน อ่ะ ไป ลาพี่ลาน้องคำใหญ่ๆ
สี่คูณสี่
สี่คูณสี่ นี่
เอา
เอาจิ้มให้พี่น้องเบิ่ง นี่พี่น้อง ลาไปกับคำนี้เด้อครับเด้อ นี่ นี่
ครับนี่ โอ้ คักคัก บอก โอ้ คุณ
โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็ผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ สำหรับตี๋ใหญ่กับบ่าวไก่ก็ขออนุญาตอำลาพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะ โอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็พ้อกันใหม่นะครับเนาะ สวัสดีครับ
แนวกินหลาย
สวัสดีครับ โอเค ปิดคลิปได้แล้ว